ตัวนี้สองหมื่นเก้าพี่น้องลูกเคหกแปดเนาะ หกแปดเนาะลูกเคหกแปดเนาะตัวนี้เนาะหกแปดพี่น้อง เออหกแปดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ เมื่อกี้เครื่องมันมันห่อนสัญญาณห่อนไปมันตัดได้พี่น้องครับเพราะว่า นี่ขนาดพระท่านแดดได้นี่ลูกเคหกแปดสองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า ตัวนั้นหมื่นเก้า
กูถือถึงท่วมแล้วฮะเดี๋ยวนี้ซ้ำสื่อตัวเดียวตะกี้
เนาะ
แม่นี่ดี
เออตัวนี้หมื่นเก้าพี่น้องงามบ่งามบ่
ผมซ้ำสื่อตัวเดียวตะกี้
สองหมื่นเก้ากับหมื่นเก้าหมดแนวสิบ่ เอาพี่น้องกูได้มาโทรมาเพิ่นเอาเบอร์เดี๋ยวใส่ให้เด้อพี่น้องเด้อ
กิ่งหาห้อยเป็นลำปี มาแล้วมาละ
เบอร์ไม่เบอร์ไม่ก่อน ศูนย์
ศูนย์แปดสามครับ
ครับ
สามหกเก้า
ครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สองหมื่นเก้ากับหมื่นเก้างามแห้งตัวนี้พี่น้องตัวนี้
ไปแล้วสบายใจครับ หาตรงนี้หน่อยหนึ่งแต่ว่าพี่เลี้ยงแบบสบาย
บ่มีตำหนิ
กินได้ทุกอย่าง
นี่เขามายืนถามกันอยู่นี่
เสียบทุกโต
เสียงทุกโต มา เทปต่อไปพี่น้องเมื่อกี้เทปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรอมันฮ้อน แปดโมงเลยพี่น้องที่นี่เล่เอาเล่เท่าไรไอ้เท่านี้
หมื่นแปดหมื่นแปด
เอา
หมื่นแปดพัน
เอาย่างก่อนย่างก่อนย่างก่อน สิบแปดพี่น้องครับ เนื้อมาเต็มๆพี่น้องแน่นป้อง แล้วสงกรานต์พอดีเนาะ พี่น้องทางบ้านเนาะร่วมหุ้นกันเนาะ คูละสามสี่พันได้หมื่นแปดเนาะ เนื้อบักไงนะ เขามาให้เท่าไหร่ตอนนี้
หมื่นห้า
ขายกันอยู่สาม เอาพี่น้องผู้ใด ครับก็ เห็นคลิปแล้วก็ ร่วมกันได้พี่น้องขายด้วยสามพันนั่น ร่วมกันแล้วก็ได้เอา มาลงลงแขกใส่ ไอ้สงกรานต์พอดี หมื่นแปด ให้ละหมื่นห้า เอายังเลยยังเลยยังครับ ต้นไหนแม่นบ่
ตอนของเพิ่นนั่นบ่
ต้นนี้หมื่นแปดใส่ใส่เหล็กมาเหล็กต้นเหล็กต้นนี้ก่อน ศูนย์ เบอร์
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์
ผมบ่มีโทรศัพท์
อ๋อเอาซ้ำนี่หมื่นหมื่นแปด ต้นนี้เท่าไหรพอ
ตัวนี้เสียหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นแปดหมื่นห้า คนละใส่เลยเนาะสมสมราคามันอยู่ดอกเนาะ อู้ตัวนี้แน่นกว่าแน่นแน่นสำคัญเลยนะ
โอเค
อืม
ผมเสียหมื่นห้าร้อยเพิ่นให้เก้าพันห้าโอ้
ขายมาได้ดอก
มึงที่เหลือหัวหน้าเพิ่นให้เก้าพัน
เขาเขาไปใส่ สงกรานต์กันเลยเนาะ
ครับผม
สงกรานต์พี่น้องงูอยู่บ้านไหนล่ะพี่ผู้สี
ทางเมืองบุญครับ
นั่นแหละฝั่งนี้มันจะเป็นผู้สีบึงบุญใช่ไหม
ติดเขตแดนกัน
เออนั่นแหละ
โพสี
หมื่นห้าร้อยพี่น้องหาเงินมาร่วมตัวกันพี่น้องเด้อ มัดจำไปเลยเอาเบอร์มาพี่ ศูนย์
เบอร์เบอร์ผมบ่มีครับนี่บ่ได้ใช้โทรศัพท์
เป็น อ๋อเอาเป็นยังครับผมซ้ำนี่ นี่งัวซ้ำนี่พี่น้องครับนี่ ตัวละหมื่นห้า เอ้ยต้นหมื่นห้าร้อยกับหมื่นแปด
ครับผม
โอ้ยเนาะ ผมอีกทายพี่น้องเบิ่งหลากหลายงัวเลยพี่น้องครับเพราะว่า จะได้หูเปรียบเทียบราคาเนาะงัวในบ้านเนาะ
ครับผม
เออไปย่างมาคลิปสองแล้วพี่น้องครับคลิปแรกพอลงไปแล้วเครื่องเครื่องมันห่อนมันตัดไปนะ ไปใส่แล้วนะ ขายแล้วพ่อตัวเท่าไร โอ้ อุ้ยเท่าไรนี่ เท่าไรนี่ไปเหรอ ไปเหรอพี่น้อง พูด มึงก็น่าไปเบิ่งในรถ เต็มรอบ่นี่วะ ข้ามาถม บ่เต็มเว้ยมานี่ นี่ก็เต็ม เต็มไหมเต็มไหมวันนี้เต็มไหม ไม่เต็ม
เต็มครับเต็ม
เต็มเนาะบูนครปฐมบ่ หรือเพชรบุรี
สักแก้วครับ
เต็มเต็มเปี้ยเลย โชคดีโชคดี
เอาดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดู
มาในในห้างครับสวัสดีครับเต็มเต็ม
เอาอย่างไม่เลี้ยง
เต็มทุกคันวันนี้ เต็มเต็มดิ ต้องเตรียมต้องให้เตรียมเพราะว่าวันวันสิบสองนี่เขาไปวิ่งกันแล้วไง รถสิบสิบล้อมจะวิ่งไม่ได้
เขาไปกินจ่อย เขาตัวแม่ลูกหมื่นสามนี่โอ้ยลูกแม่เยอะ
ตัวนี้สิบหกไอ้
นี่ไอ้มึง
หมื่นหกบอกใหญ่ยังซ้ำสร้าง
บ่งว่าเขามา
อืมดูพี่น้องครับ เต็มทุกคันเลยวันนี้ดูดูดู ไปออกมาก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูวัวอีกรอบสองก่อน รอบแรกผมผมลงให้ได้พี่น้องรอบแรกลงให้เรียบร้อยแล้ว
หางวัวกี่แก่ ต้องถือแง่เลย
โอ้ยฝุ่น งามอยู่พอไอ้ตัวนี้ ห้องเท่าไหร่เฮ้ย ห้องเท่าไหร่ เท่าไหร่พอ โอ้ยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องสองหมื่นแปดพันห้าร้อย เบิ่งแข้งมือขาเราพี่น้องเด็บแข้งเด็บขาเรา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็เนาะ โอ้ยสองแปดห้า ถือแดงแต่งามพี่น้องครับ โอ้ยเสียงเลยพี่น้องเจ็บคอ ถือแดด สองแปดห้านะพอเนาะ มองขายได้เท่าไหร่ สองแปดไปอยู่นี่ ทำต่อดีเนาะบ่ได้ อืมพอมีเลขโทรศัพท์บ่
ได้อยู่ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง งัวอยู่บ้าน
ยังซุ่ม
ยังซุ่มหน่อยพี่น้องโทรเอาพี่น้องครับถ้าเพิ่นบ่ได้ขายในตลาดเด้อสองแปดสองแปดเพิ่นขายอยู่เพิ่นว่าการจัดส่งนี่ก็โทรคุยกันเอา งัวอายุจักเดือนล่ะ ปีกว่าลูกลูกสามหนึ่งบ่หรือลูกหยังบักใด
จักแม่นลูกบักใดหรอก
ใบใบหลอดมีเนาะ
ครับ
อืมเอา ว่าไง ไปเพิ่ง นี่งัวตัวเลย
ครับผม
จักตัว พอพันอยู่เลย งัวไทยก็ต้อง งัวไทยพี่น้องครับ พอพันธุ์ตัวนี้ เอามาอยู่
ของแท้ได้ลูก
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยบอกพวกไงมึงได้กำไรหลายโพด อยู่บ้านมึง มึงบ่ได้ห้องได้สำนี่แต่แม่มัน มึงไปขายมันสายเรียนสองหมื่น
เท่าไหร่
สามพันมึงขายได้เลยมึงหากำไร
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวนี้สองหก
สองหกห้า
แม่ลูก
แม่ลูกลูกนมเต่าๆอยู่นั่น
ซื้องัวสดจังซี่แหล้วมันดี
พอเรามีเลขโทรศัพท์เด้เบาอยู่ตุมพรผมหูอยู่
เออ
สองหกห้า พอตายครับบ้านบ้านสวนฝ่ายคำว่าใดพอตายสวนฝ่ายพี่น้องนี่พอเรานี่ เบอร์เบอร์โทรเราบ่มี สองหกห้าตัวนี้ แม่ท้องบ่เฮ้ยตัวนี้ แม่ท้องบ่ลูก การเป็นเนื้อแล้วตัวนี้ เป็นงัวไทยเว้ย ไทยนาแกแต่ก่อนคนซื้อดีๆเดี๋ยวนี้คือสิ อ่านเป็นเนื้อไปตัวนี้ มาพี่น้องครับย่างมาเลย โอ้ งัวไทยลูก ของพ่อวะเนี่ยเท่าใด ฮะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพัน
เออ
หมื่นเจ็ดพันงัวไทยลูกลูกกับแม่เนาะพอเนาะ คุณบื้อมีโอ้ย มันมันพามาละมั้งตัวนี้ หมื่นเจ็ดพัน งัวพามาละพี่น้องลูกลูกกับเพชรมามันมาพามาร้อยหนึ่ง แต่แม่นี่เป็นแม่ไทย ไทยผสมเกิน บ่แม่นไทยแท้หรอกไทยแท้มันจะบ่แม่นแนวนี้หมื่นเจ็ดพัน งัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อเอ้ย
นี่แหละ
สวนฝ่ายบ่
รถไฟเฮาเนี่ย
เบอร์โทรคือสิมีบ่มีเนาะ
บ่มีหรอก
บ่มีเนาะเออซำนี้หมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับ พอเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อผมมีทายพี่น้องเบิ่งให้หลายๆ จะหลายงัว โอ้ยเครื่องฮ้อนบื้อๆพี่น้องมันดับไปได้ซื้อเลยเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปล่ะ
ก็ง้อห้างตอนนี้ราคาถึกๆ ก็แหละตอน
ตั้มเท่าไหร่ สีดำไหม เท่าไหร่ โอ้ แต่หลังหัวเจ้า มามาตัวนี้ขายละแปดพันพี่น้อง
เออ
ขายของพลอยใส่อีก
นี่แม่ลูก
อีก แม่ลูกลูกแม่เนาะ
เออ
ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้หกพันสองหก
สองหมื่นหกพัน
เออ
นี่ลูกเนาะ
ลูก แม่มันมาได้สองเดือน
แม่ท้องสองเดือนม่านสองเดือน เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งกันเด้อ เออ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพี่น้องครับงามบ่งามบ่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เอา ตลาดเริ่มไหวพี่น้องฮ้อนแล้วเอาเอาเลขโทรศัพท์มาเบอร์เบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสี่หนึ่ง ตอนนั้นแปดพันขายไป
ขายแล้วแปดพัน
แปดพันห้า เอาพี่น้องครับตอนนี้ตลาดเริ่มไหวพี่น้องน้ำมันแดดออกเลย
แดดออก
<laughs> มีไฟนี่มันนั่งห่มจม
ง่วงง่วงมันก็เริ่มถอยลงนะ
เออ
แสบมาแล้วค่ะ ถุงละเศร้าค่ะ ป้าลั่นค่ะถุงละเศร้าค่ะโลเคิงโลเคิงค่ะเศร้าบาท ก็ได้หรอกป้าแล้วมันไกลท้อง
ตลาดไหวพี่น้องครับ เริ่มนี้แล้วตอนนี้
เรื่องการที่ว่าแม่ป่า
เบิ่งนี่ว่าข่อยว่าสามหมื่นพ่อใหญ่นี่ให้ข่อยแต่สองหมื่นพัน เจ้าก็สามตัวพัน
ไปพี่น้องครับการได้ทำคลิปมื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับลาพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ราคางัวงัวเนื้อขายได้อยู่ครับพี่น้อง เอ้าเป็นยังไงเพื่อน เทสสมอเลยบอก ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับไปเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับไปตัวนี้แหละพี่น้องคลิป ตอนนั้นนะ สองหมื่นห้าตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง งัวเนื้อบักใหญ่นึง